กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับ Zo Fluke นะฮะ อยู่ใน Minecraft Hypixel อยู่กับมินิเกมที่ชื่อว่า UHC หรือ Ultra Hardcore นั่นเองฮะ ซึ่งก็เป็นมินิเกมแนว แนว Hardcore Survival อย่างที่ผู้คนทุยที่คุณผู้ชมรู้จักกันนะ ก็คือว่าประมาณว่าเอาชีวิตรอดแล้วตายหาแล้วตายเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคฮะตอนนี้ผมจะหาเสบียงก่อนนะ โอ้ยฝั่งนู้นแม่งก็ไปตีวัวนะ เดี๋ยวผมจะไปของผมนะ อ่า โอ้โห แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องฆ่าไก่แล้วแหละ ไก่ ไอไก่ ไอไก่อ้วน อืม อืม ตายซะ นะปาบ ปาบ ปาบ ก็ ก็เริ่มแรกๆก็มีแค่ชุดหนังให้นะ ยังไม่ค่อยมีเสบียงเท่าไหร่ฮะ ไม้ยังไม่มีเลยเนี่ย ต้องเอามือชำแหละไก่ไปก่อนนะ เอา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 แม่งเข้า แม่งเข้าดอกไม้อีก แม่งเข้าพุ่มไม้อะแล้วมันตีก็โดน โอ้โห ได้แต่ซีดนะ โอเค อันนี้อะไรวะนี่ อ่าอ๋อเจอต้นไม้อะต้นไม้อยู่ข้างหน้าเรานี่เองฮะ เดี๋ยวจะไปขุด เอ้ยทุย ตัดต้นไม้ไม่ใช่ขุดนะ พูดผิดนะ โอเค วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ พูดติดๆขัดๆบ่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า โอเค ต้นไม้ต้นแรกของผม นะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำกล่องคราฟกันก่อนนะ เอาไว้ใช้กันนั่นเอง วางแม่งเลยฮะ โอ้โห ฟ้าผ่าด้วยนะเนี่ย ไอเนี่ย ใครเขาตก ตกจากที่สูงตายวะ นะฮะ ขาหักตายนั่นเองฮะ สะเทือนมายัน มายันหัวกะโหลกแตกฮะ อะไรประมาณนี้ โอเค เอาเอาเอา อ่า ได้ไม้สิบสองอันแล้ว เอาเอาเอา มันแหลกๆฮะ เอาเอาเอาดูดิ อ๋อมันแหลกๆฮะ ก็ขออภัยด้วย โอเค เอ่อ ที่ เออ เอานี่ด้วยกัน เออ โห โอ้ย มึงจะแหลกไปไหนนะฮะ โอเค แล้วตัดต้นไม้อะ เอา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 กูจะ เอา <laughs> จะขุดก็ไม่ขุดฮะ เออ ช่วงนี้เซิร์ฟ Hypixel จะแหลกๆหน่อยนะ ก็ทำใจนะ โอเค ผมก็ทำใจแล้วฮะ ก็เล่นไปฮะ เพื่อคุณผู้ชมนะ โอเค จะตัดไม้เป็นตามระเบียบฮะ โอเค ได้ไม้มาห้าอัน แล้วก็คาบไม้ไว้ก่อน แล้วมีไก่แล้วก็ฆ่าแม่งฮะ อ่า จืบ อะไรเนี่ย เดี๋ยว เอ้า มันเป็นอะไรตายวะ มัน พี วี พี ก็ยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอ พี วี พี จะเปิดอีกแปดนาทีนะครับ แต่มันเป็นอะไรตายไม่รู้ว่า ผมก็ไม่เข้าใจนะ ช่างมันเถอะครับ ผมไม่ใช่ตัวใครตัวมันนะ โอเค เราจะตัดไม้ให้เสร็จ ชืบอ่าได้ไม้มาสิบอัน โอเค เราจะมาคราฟของกันเลย อ่า อะไรวะเนี่ย ที่ขุด เอาเอาเอา ที่ขุดนะ อ่า ที่ขุด ที่ขุด โอเคฮะ เรามีไม้พอที่จะ พอที่ใช้ฮะ เราจะขุดเพิ่มอะ เผื่อ เผื่อมัน เผื่อไม้หมดเลยประมาณนี้ ก็ ขุดสำรองไว้นะ โอเค โอเคนะ โอเค เรามีไม้พอนะ เราก็จะไปฆ่าไก่ฮะ ปรับ เนื้อไก่ฮะ ไก่ย่างฮะ ปับปับปับตาย โอเคฮะ ต่อไปเราจะหาถ้ำนะ ถ้ำ เออ โอ๊ย ไม่ต้อง เอาขุดหินก่อนก็ได้ โอเคฮะ อัปเกรดนะ อัปเกรดอุปกรณ์สักหน่อยให้เป็นหิน นะครับ โอเค เออ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ อ๋อ เป็นหินแหละ แต่ว่า texture pack เขาก็ทำออกมาดีนะ เนี่ย มี มีเศษด้วยฮะ มีเศษ มีเศษต้นไม้ประมาณนี้ มีเศษซากพืชซากสัตว์อะไรประมาณนี้ โอเค เราได้หินมาสิบอันนะ อันนี้เก็บได้ปะวะ โอเค เก็บได้นะ โอเค สิ่งที่ผมทำอย่างแรกคือ ดาบ ดาบหินก่อนเลยครับ แล้วก็ขวาน โอเค แล้วก็ที่ขุดนะ สามอย่างนี้สำคัญมากนะฮะ โอเค อ่า โอเค เรามาแทนที่แม่งเลยฮะ อ่า โอเค ครบแล้ว ขวาน อ่า ขวานมาแล้ว แล้วขุดหินต่อฮะ ขุดเรื่อยๆเลย ให้พอมีแบบมีเสบียงใช้นะ โอเค อืม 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 ขุดแบบให้มัน ให้มันพอแบบพอมี พอ พอมีใช้อะ แล้วเราก็ เออ ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังรบกวนก็ขออภัยนะ เป็นเสียง Facebook ผมเองครับ ผมลืมปิด Facebook นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า โอเค เราได้หินมาสิบ สามสิบสามก้อนแล้วนะ เราก็จะทำเตาเผานะ เฮ้ย มันสร้างบ้านได้ใช่ปะวะ น่าจะสร้างได้อะ โอเค อืม เราจะเผาอะไรดี เราจะเผาอีนี่นะ อ่า เราจะเผาไก่ย่างนะ ก็ถึงอย่างว่าคัดคอเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องสร้างบ้านได้สิ จริงไหมคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะสำรวจตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างฮะ ไม่มีอะไรเลยอะ โอเคฮะ ในเมื่อไม่มีอะไรก็ ก็รอเผาไอ้นี่ก่อนฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอา ผมจะออกไปตัดไม้รอฮะ เออ ตรงนี้มี อ๋อ ไม่มีอะไรฮะ อ๋อ ตรงนั้นมีม้า โอเค มีม้าก็ ฆ่าก็ไม่ได้อะไรหรอกมั้ง ชืบ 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 โอเค ได้ไม้แล้ว ปับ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 มึงตาย มึงตาย ไอ้เชี่ย อ๋อ ฆ่าได้หนังฮะ หนังก็ ไม่รู้จะทำอะไร ในเมื่อเรามีชุดหนังแล้วก็มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ ไอ้หนังสัตว์เนี่ยนะฮะ อะไรเนี่ย The Gate Parrot อะไร Will End อะไรไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ โอเค เราจะไปดู ว่าอาหารของเราอะทำเสร็จหรือยังนะ โอเคนะ ไอ้เหี้ยมีห้าชิ้น มีไม้ อ้าว มีบัฟไอ้นี่ด้วยนี่หว่า มีบัฟ กันไฟด้วย โอเค โอเค เราพร้อมที่จะไปฮะ เราก็ขุด ขุด ขุดเตาเผา ขุดกล่องคราฟนะฮะ อ่า ดอกไม้ เอา เอา เฮ้ย มีคนนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ฮะ เราจะทำการหักหลังแล้วนะ แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทักทายเขาก่อน โอเค เฮ้ยยู มันจะรู้เพราะว่าเป็นผม มัน มันเดินไม่ค่อย ก็มินิเกมนี้ก็เอาชีวิตรอดนะ ก็ ไว้ใจใครไม่ได้ฮะ มันแบบ มันตีสนิทเราเงี้ย สักพักมันฆ่าเราตายเลยมาเนี้ย โอเค เราจะตามตูดไหมฮะ พี พี ก็จะเปิดได้อีกสี่นาทีนะฮะ เอ้ยมันฆ่าวัวปะวะ ไม่ฆ่านะ เดี๋ยวกูฆ่าวัวเอง ปับ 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 โอ้โห มีคนตามหลังกูด้วย มึงพาตีนมาให้กูปะเนี่ย ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ฮะ มันทำเป็นเดินเล่นนะ แต่ข้างหลังนี่ตีนอื้อเลยฮะ ใครวะเนี่ย ยูกิแคลช มัน มันหยิ่งนะ มันเดินไม่ค่อยจะสนใจใครด้วยฮะ มันก็เดินแบบ เออ เรื่องกูอะไรมาเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าสัตว์แถวๆนี้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ก็อย่างว่านะ เรามีชุดเกราะเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ฮะ มันไม่มีชุดเกราะนั่นเองฮะ เออ เอ้า มันไปไหนวะ อ๋อ โอ้โห แม่งวิ่ง ไอสัตว์มึงวิ่งเร็วไปไหมเนี่ย นะฮะ วิ่งเร็วอะ โอเค เราจะตามตูดพวกนั้นไปครับ ฆ่าแม่งเลยฮะ ฆ่าแม่งสองคนเลย นะฮะ ก็เจออะไรก็จะไม่ค่อยสนใจ จะตามตูดมันอย่างเดียวฮะ มันก็หยุดแล้วฮะ แม่งก็วิ่งไปต่ออีกแล้ว โอ้ เราตามตูดแม่งไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจฮะ แก่มันกินหญ้า ผมนึกว่ามีคนมาทุบบล็อกเลยประมาณนี้ นึกว่ามีคนแอบตามมานะฮะ ไปไหนจ้า เฮ้ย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  เฮ้ยมัน เอ้ยมัน มันเป็นดาบอะไรวะน่ะ ดาบเหล็กเหรอวะ ขาวๆ อ่าใช่ปะวะ ก็ อย่าไปดูถูกนะมันไม่มีชุดเกราะมันก็ฆ่าได้อยู่ดีมันเป็นมันเป็นแค่ชุดหนังฮะ พี พี จะเปิดในอีกสองที เออโอ้โหแม่งดาบเหล็กด้วย โอเค ทำใจไว้ก่อนนะเดี๋ยวฆ่าแกะรอก่อนแล้วกัน เอ้ยลงเอ้ยเจอเหมืองฮะลงถ้ำก่อนเลยไม่ต้องฆ่าแม่งแล้ว โอเคเหมือนมีคนมาเนี่ยมันมีบล็อกด้วยฮะ โอเคอันนี้เหล็กฮะ เออก็อย่างว่าไม่มีแร่ถ่านก็ยังทำไฟคบเพลิงไม่ได้ฮะ อ้าวชิบหายตกเลยกู โอ้โหมืดนะเนี่ย โอ้โหมืดนะฮะคุณผู้ชม ใครสายตาไม่ดีนี่ดูไม่ได้เลยเนี่ยมันมืดมากฮะก็ต้องทำใจนิดนึงฮะ โอเคเราจะขุด แร่ถ่านอ่าได้ครบแล้วฮะ อ่าโอเคเราได้ ทอชนะฮะ อ่าเราก็ สามารถลงเหมืองได้อย่างสบาย โอเคผมจะขุดแร่พวกนี้ก่อนนะ โอ้โห พี วี พี จะเปิดในอีกสี่สิบวิแล้วฮะ ก็ต้องระวังกันมากขึ้นนะฮะ โอเคเราขุดต่อไปฮะไม่สนใจอะไร อ่ามีคนตายแล้ว ทำไมคนตายมันต้องทำเป็นฟ้าผ่าวะ ก็ ประมาณว่าเตือนมั้งเฮ้ยอย่าตายนะเลยวันนี้แม่งตกลาวาตายอะ นั่นไงตายอีกแล้ว อ่าโอเค แล้วได้มาเท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ดอันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ทำคบเพลิงต่อ โอเค โอเคได้มาเยอะนะเราก็จะเผาแร่ฮะ มีอะไรบ้างวะที่จะเผา นี่ไงแร่แร่เหล็ก เออแล้วเราเจอเหล็กเราเจอเหล็กอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหมึงตายกันรัวๆไปวะเนี่ย เสียงสายฟ้าเสียงฟ้าผ่านี่มันอัดอั้นในหูนะ อ่าอ่าแร่เหล็กเจอแล้วอะโอเคขุดเลย มีอันเดียวก็ขุดนะ มีอีกปะวะ อ่าอ่า ไอตรงที่เรามาตรงนี้นี่หว่า นะฮะ อืมเดี๋ยวเราจะไปดู เราไปดูว่าแร่เราเผาถึงไหนแล้วสามก้อนใช่ไหม โอเคเราวางโต๊ะคราฟแม่งเลย ก็ทำอย่างแรกคือดาบเหล็ก โอเคดาบเหล็ก แทนที่นะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือที่ขุดที่ขุดเหล็กนะฮะโอเค อ่าได้แล้วอ่ะ โอเค ก็อย่างว่านะ ตั้งแต่เปิด พี พี นี่คนแม่งตายกันรัวๆก็ฆ่ากันนะฮะโอเค ผมก็ไม่สนใจนะครับผมอยู่ตั้ง ผมอยู่ในถ้ำมาไม่มีใครเห็นผมหรอก โอเคเราจะไปสำรวจต่อว่ามีแร่อะไรบ้างมีแร่ธาตุแล้วก็ขุดเลย นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมได้ได้อย่างที่ผมได้ยินมาฮะเสียงขุดบล็อกฮะโอ้ยชิบหายอุ้ยไอ้เหี้ยชุดเหล็กไอ้ซับชุดเหล็กเหรอฮะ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 ชุดเหล็กเหรอมึงอะว้า ก็เรียบร้อยฮะก็เป็นวิญญาณเรียบร้อยฮะ โอ้โห โคตรคิดผิดเลยเนี่ยคิดว่าเราลงถ้ำใช่เออแบบจะไม่มีใครตามมาคิดว่ามันแบบเออไม่มีคนเห็นหรอกมั้งที่ไหนได้ฮะแม่งแม่งขุดตามลงมาฮะ ก็โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ